เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอพรานป่าล่าสมิง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ป่าไม้ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก มีต้นไม้มากมายหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นมะค่าโมง ต้นพะยูง ต้นเกตแดง ต้นประดู่ ต้นกระเจา ต้นตะเคียนและต้นยาง และอื่นๆอีกมากมาย ป่าไม้จะรกทึบ ต้นไม้จะสูงใหญ่ เพราะป่าไม้ยังไม่โดนทำลายมากนัก สัตว์ป่าก็มีอาศัยอยู่มากมายหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวาง ลิงค่างบางชะนี หรือแม้กระทั่งช้าง เสือหรือสัตว์อื่นๆ อีกมากมาย กฎหมายการล่าสัตว์ป่าก็ยังไม่เป็นที่เข้มงวดมากนัก คนล่าสัตว์ก็มีเยอะแยะ แต่สัตว์ป่าก็ยังชุกชุมอยู่ หรือการเที่ยวป่าเพื่อล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาก็มี แต่ก็มีส่วนน้อย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นนายพรานที่ออกล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ และนายพรานส่วนใหญ่ก็จะมีวิชาอาคม สิ่งลี้ลับต่างๆก็เป็นความเชื่อที่นายพรานทุกคนจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีอยู่จริง ถ้าเป็นนายพรานมืออาชีพล้วนแล้วแต่จะเคยเจอสิ่งลี้ลับมาแล้วทั้งนั้น เวลาเข้าป่าพวกนายพรานก็จะไม่ประมาท พวกเขาจะระลึกเสมอ คืบก็คือป่าศอกก็คือป่า ทุกย่างก้าวล้วนอันตราย หากพวกเขาประมาท บนต้นกระเจาขนาดสูง มีพรานสองพ่อลูกนั่งอยู่บนห้าง พรานพลผู้เป็นพ่อ ส่วนพรานไพรผู้เป็นลูก สองพ่อลูกมีอาชีพเป็นนายพราน เข้าป่าทีละสองสามวัน ถึงจะกลับออกมา แต่ในครั้งนี้สองพ่อลูกนั้นกะจะเข้ามาอยู่เป็นอาทิตย์ หรืออาจจะมากกว่านั้น เพราะพวกเขาต้องการจะเข้าป่ามาล่าเสือโคร่งในป่าลึกแห่งนี้ ตามคำสั่งของนายทุนใหญ่ที่ต้องการหนังเสือ เล็บเสือ เขี้ยวเสือ และถ้าได้ลูกเสือด้วยยิ่งแต่จะดีแต่ถ้าเป็นลูกเสือจะไปหามาจากที่ไหน เพราะเขาต้องเดินหากันให้ทั่วป่า ก็ไม่รู้จะเจอรังของเสือหรือไม่ ยิ่งในป่าที่กว้างใหญ่เช่นนี้ นายพรานหลายคนในหมู่บ้าน และหมู่บ้านข้างเคียง เลยตัดเรื่องของลูกเสือออกไป เพราะมันเกินตัวและอันตรายมาก ให้พวกเขานั่งรออยู่บนห้าง หรือรอให้เสือเดินผ่านจะง่ายกว่า และหลายคนจึงเลือกกัดห้าง ใกล้กับดินโป่ง เพราะเป็นแหล่งที่สัตว์ป่าทุกชนิดจะต้องลงมากินดินโป่งอยู่แล้วแต่จังหวะจะเจอเสือมากินดินโป่งก็ยากอยู่ดี เพราะดินโป่งในป่าใหญ่ใช่ว่าจะมีอยู่แค่เพียงแหล่งเดียวเท่านั้น การนั่งห้างเพื่อรอยิงเสือก็เหมือนกับการซื้อหวย ผูกห้างแล้วก็ต้องนั่งรอลุ้นเอาว่าจะเจอเสือหรือไม่ หากไม่เจอเสือก็ต้องนั่งต่ออีกหนึ่งถึงสองคืน หรือไม่ก็อาจจะย้ายที่ผูกห้างในวันถัดไป การเข้าป่าล่าเสือโคร่งจึงใช้ระยะเวลานานหลายวัน คืนนี้ก็เป็นคืนที่สามแล้วนะพ่อ ที่พวกเราผูกห้างอยู่บนดินโป่งเนี้ยยังไม่เจอเสือเลยสักตัว พรานไพรผู้เป็นลูกชายเอ่ยขึ้น น้ำเสียงบ่งบอกว่าอารมณ์ไม่ดี เอ้ยงั้นพรุ่งนี้พ่อว่าเราก็ต้องได้โป่งใหม่นะแต่ไม่แน่นะคืนนี้อาจจะเป็นโชคของพวกเราก็ได้แต่ใจเย็นก่อนไอ้ไพรเอ้ย ผู้เป็นพ่อเอ่ยขึ้นเพื่อไม่ให้ป่าแตกก่อนการยิงเสือโคร่งพรานสองพ่อลูกจะไม่ยิงสัตว์เพราะจะเป็นการเสียโอกาสที่จะได้ยิงเสือกลางวันพวกเขาจะวางกับดักหมูป่าและกับดักไก่ป่าไว้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นธรรมดาขณะนั้นยังไม่ทันดึกมากอยู่ๆบรรยากาศก็เงียบลงไม่มีเสียงสัตว์ป่าทุกอย่างเช่นทุกครั้งที่ควรจะเป็นเสียงดิ่งดิดเดไรที่ควรจะกรีดปีกส่งเสียงร่ำร้องให้ได้ยินกลับเงียบหายไปมันเป็นอย่างนี้อยู่นานสองนานจนกระทั่งสายตาของสองพรานบนห้างมองเห็นเสือสองตัวเดินมากินดินโป่งที่ทั้งสองพ่อลูกผูกห้างอยู่ไม่ไกลในระยะสามารถที่จะเล็งปืนพุ่งกระสุนไปยังสัตว์ที่กำลังกัดกินดินโป่งได้อย่างถนัดพอดีเสือตัวหนึ่งเล็กกว่าอีกตัวซึ่งพอจะเดาได้ว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียพรานพลมองเห็นไกลๆก็รู้สึกงงเพราะโดยปกติแล้วเสือมันจะออกมาหากินตัวเดียวเพราะพวกเสือมักจะชอบสันโดษยกเว้นก็แต่เสือแม่ลูกอ่อนเพราะต้องคอยดูแลลูกน้อยภายใต้แสงจันทร์ที่ยังพอมองเห็นอยู่สองพรานหันมาสบตากันและยิ้มปริมที่มุมปากต้องยิงเสือเพียงตัวเดียวเพราะเสือโคร่งนั้นนัดเดียวเอามันไม่อยู่มันอาจจะบาดเจ็บและอาจจะหนีไปได้พรานพลจึงส่งสัญญาณชี้มือไปทางขวาซึ่งก็คือเสือที่มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าและเล็งได้ถนัดเสียงกระสุนสองนัดดังออกไปแทบจะพร้อมๆกันทั้งสองพรานมั่นใจว่าการยิงในครั้งนี้ทั้งสองนัดเจาะทะลุเข้าเป้าเสือลายพาดกรทั้งสองตัวแต่ถ้าว่าเสือลายพาดกรทั้งสองตัวนั้นมันกลับวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเหมือนพวกมันไม่ระคายผิวเลยพรานไพรกำลังจะลุกขึ้นเพื่อเตรียมจะก้าวลงจากห้าง หยุดก่อนเจ้าไพรจะไปไหน ฉันจะตามเสือไปนะพ่อมันโดนยิงเต็มๆคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก อย่าลืมสิว่ามันยังมีเสืออีกตัวนะขืนเอ็งลงไปตอนนี้เราจะอยู่ในที่แจ้งส่วนเสือมันจะอยู่ในที่มืดอย่าลงจากห้างเด็ดขาดในป่าลึกกลางดงดิบเช่นนี้อย่าประมาทเชียว เราจะเจอเสือสักตัวมันก็ยากมากแล้วนะพ่อคืนนี้ดวงเข้าทางเราแล้วที่เราเจอเสือนะ พรานไพรขานคล้ายจะไม่เชื่อฟัง เชื่อพ่อเถอะการเป็นนายพรานมันต้องมีสติด้วยใช่ว่าจะหุนหันพลันแล่นแล้วจะดีชีวิตเราย่อมสำคัญกว่าเสือสองตัวนั้นเชื่อพ่อนั่งลง คราวนี้พรานผู้พ่อทำเสียงเข้มจริงจังและดังขึ้นพรานไพรได้ยินแบบนั้นก็ค่อยๆนั่งลงเมื่อสงบสติอารมณ์ได้ พ่อนอนพักผ่อนก่อนเถอะคืนนี้คงไม่มีเสือเข้ามากินดินโป่งแล้ว ฉันขอนั่งรอยิงสัตว์อื่นเผื่อมีหลงเข้ามาอีกถ้าหากว่าฉันง่วงฉันจะปลุกพ่อขึ้นมาเอง เมื่อได้ยินดังนั้นพรานพลก็ล้มตัวลงนอนบรรยากาศยังคงเงียบตามเดิมมันเงียบสงัดซะจนพรานไพรรู้สึกหงุดหงิดเขานั่งนิ่งอยู่นานสองนานแต่ในที่สุดก็เห็นมีบางอย่างเดินอยู่รอบๆห้างพรานไพรตกใจเล็กน้อยเมื่อเขาเพ่งมองดูดีๆแล้วเห็นเสือที่เดินอยู่ข้างล่างมันเดินวนเหมือนจะหาอะไรบางอย่างพรานไพรค่อยๆสอดปืนลงไปตามช่องว่างของห้างไม้แต่สอดลงไปได้แค่ปลายกระบอกปืน เสือโคร่งโดนกระสุนไปหนึ่งนัดเต็มๆมันนอนดิ้นพล่านและส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดแต่แล้วมันก็ลุกขึ้นมาได้อีกพรานไพรตกใจรีบใส่กระสุนลงไปพร้อมลั่นไกอีกครั้งกระสุนโดนเข้าไปอีกจังๆคราวนี้เสือลายพาดกลอนนอนแน่นิ่งพรานพลผู้เป็นพ่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเสือที่ร้องคำรามและเสียงปืนที่ดังนั้นพร้อมกับเสียงของพรานไพรเอ่ยขึ้นมาว่า เราได้เสือแล้วพ่อพรานพลผู้เป็นพ่อได้ยินแล้วก็ไม่รู้สึกดีใจแต่อย่างใดเขากลับมีสีหน้าเครียดเขม็งตรึงเครียด เอ้าพ่อไม่ดีใจหรอกหรือผู้เป็นพ่อเพียงพยักหน้าแต่ก็ยังมีสีหน้าที่เป็นวิตกกังวลอยู่แต่ทันใดนั้นพรานพลก็เอาลูกกระสุนหนึ่งลูกให้กับลูกชายมันแตกต่างจากลูกกระสุนที่เคยใช้อยู่เล็กน้อย ใส่กระสุนนี้เข้าไปแล้วระวังตัวด้วย ทำไมหรือพ่อเสือนั่นมันไม่ใช่เสือธรรมดามีที่ไหนเสียงปืนเพิ่งดังไปไม่นานแล้วจะมีเสือมาเดินเพ่นพ่านปกติมันจะต้องเพ่นหนีไปไกลแล้วถ้าเสือมันลุกขึ้นมาอีกเอ็งก็ยิงมันซ้ำด้วยกระสุนอาคมนี่เลย พูดจบพรานพลก็รีบใส่กระสุนอาคมที่มีเข้าไปในรังเพลิงเช่นกันทั้งสองเล็งปืนไปที่เสือที่นอนนิ่งได้ไม่นานเป็นไปตามที่พรานพลคาดเสือตัวนั้นก็ลุกขึ้นมาพรานไพรตกใจและงุนงงมือที่สั่นเทาเพราะความหวาดกลัวแต่ก็ลั่นไกออกไป เสือคำรามออกมาอย่างเจ็บปวดแต่มันก็ยังตะเกียกตะกายเข้าไปในป่ารกได้ทัน พ่อไม่ต้องพูดมันเป็นเสือสมิงเอ็งระวังตัวไว้ยังมีอีกตัว แล้วทำไมพ่อไม่ยิงซ้ำให้มันตายล่ะพ่อ พ่อก็ต้องเก็บลูกกระสุนเอาไว้ใช้ลูกกระสุนอาคมน่ะมีจำกัดเก็บเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นเพราะมันยังมีเสือสมิงอีกตัวเสือตัวนั้นมันโดนลูกกระสุนอาคมเข้าไปถึงหนีไปได้ก็ไม่น่ารอดจำไว้นะคืนนี้เอ็งอย่าได้ลงไปจากห้างโดยเด็ดขาดเพราะมันคงรอกบกัดเราสองคนพ่อลูกอยู่แถวๆนี้แน่นอนพรานไพรได้ยินเช่นนั้นก็ตื่นกลัวไม่เป็นอันหลับอันนอนแต่เขาก็หลับไปได้ตอนใกล้รุ่งสางแล้วเช้ามืดของวันนั้นนางพางวงแงตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงลูกชายมาตะโกนเรียกแต่เช้า แม่ เอ้าไพรแล้วพ่อเองล่ะลูก พ่อไม่สบายเดินมาไม่ไหวตอนนี้พ่อนอนรออยู่ที่ชายป่านะแม่รีบไปช่วยพยุงพ่อกับฉันหน่อย อ้าวทำไมพ่อเป็นอะไรไม่สบายเหรอลูก นางพาตกใจยังพูดไม่ทันจบก็รีบลงบันไดบ้านด้วยความที่เป็นห่วงผัวตะเกียงก็ไม่ไปหยิบมานางพารีบเดินอย่างรีบร้อน เร็วเข้าสิลูกพ่อของเรารออยู่นะนางพาเดินตามหลังลูกชายหลังจากเดินพ้นหมู่บ้านมาได้ไม่นานก็สังเกตเห็นหางของลูกชายนางพาตกใจไม่ยั้งคิดรีบถามออกไป ไพรนั่นหางอะไรลูกเสียงเสือคำรามพร้อมเข้าตะปบเหยื่อดังขึ้นบริเวณชายป่า กลางป่าลึกเมื่อแสงอาทิตย์ส่องลงมาถึงพื้น ไพรเอ้ยตื่นได้แล้วลูกเสียงพรานพลปลุกลูกชายให้ตื่นขึ้นแต่เมื่อไพรตื่นขึ้นมาคำแรกก็พูดขึ้นว่า พ่อฉันฝันไพรพูดสีหน้าเสียขวัญ ฝันว่าอะไรเล่าให้พ่อฟังสิลูก แต่พ่อฉันฝันว่าเสือไปกัดแม่ถึงบ้านเลย เมื่อพรานพลได้ยินดังนั้นก็รีบบอกลูกชายให้รีบรื้อห้าง เราจะกลับบ้านกันวันนี้เลย อ้าวทำไมหรือพ่อเราย้ายโป่งใหม่ก็อาจจะได้เสือนะ พ่อจะตามรอยเสือตัวนั้นไปรีบรื้อห้างเถอะเชื่อพ่อเมื่อรื้อห้างเสร็จสับพรานพลก็เดินแกะรอยเสือที่บาดเจ็บไปถึงครึ่งชั่วโมงก็เจอกับเสือโคร่งนอนตายอยู่ ถือปืนอาคมของพ่อไว้อย่าประมาท พรานพลรีบพูดขึ้นอย่างรีบเร่งพูดจบพรานพลก็ยื่นปืนของตนให้กับลูกชายแล้วดึงเอามีดพกออกมาจากย่ามทำการกรีดผิวหนังชั้นนอกของเสืออยู่ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้หนังเสือมา พ่อมันเป็นเสือสมิงเอาไปไม่กลัวอาถรรพ์หรือ อย่าพูดมากดูบริเวณรอบๆดีๆเดี๋ยวผัวมันมาพวกเราจะแย่ เมื่อกรีดเอาหนังเสือเสร็จสับพรานพลก็รีบกลับทันทีแต่จริงก็อยากจะตัดเอาเขี้ยวของเสือมาด้วยแต่ก็ได้กลัวว่าเสืออีกตัวจะมาเจอสักก่อนเพราะห่วงความปลอดภัยของตนและลูกจึงรีบพาลูกชายเดินทางกลับออกมา หนังเสือสมิงถ้าเอาไปขายให้จอมขมังเวทจะดีจะได้ราคามากนะไอ้ไพรเอ้ยเรารีบเดินหน่อยเพราะว่าไอ้ลายอีกตัวมันจะตามมา เดี๋ยวก่อนพ่อพ่อไม่ไปดูกับดักไก่ป่ากับดักหมูป่าหรอกหรือฉันหิวนะ เอาไว้ก่อนพ่อรีบเดินออกจากป่านี้ก่อนหิวก็ทนเอาหน่อย ระหว่างทางที่สองพรานพ่อลูกกำลังเดินทางจ้ำเอ้าอยู่นั้นก็เจอกับสองพรานในหมู่บ้านเดียวกัน เอาได้ไหมล่ะเสียงพรานพลเอ่ยถามพรานสอนโดยไม่เอ่ยชื่อซึ่งพวกนายพรานที่เข้าป่าจะรู้กันดีว่าไม่เอ่ยเรียกชื่อกันในเวลาที่เข้าป่าออกล่าสัตว์ ฉันกลับแล้วไม่ได้อะไรมาหลายวันแล้ว แต่หนังเสือสมิงกันมาหรือเสียงพรานสอนพรานพลเห็นถึงความผิดปกติที่พรานสอนผู้นี้รู้ได้อย่างไรว่าตนได้หนังเสือสมิงมาเพราะอยู่ในย่ามใบใหญ่ถึงกลิ่นสาบเสือจะรุนแรงก็เถอะเขารู้ได้ยังไงว่าเป็นเสือสมิงจึงรีบสวนขึ้นทันที หืมรู้ได้ยังไงว่าข้าได้หนังเสือสมิงมานะพูดจบพรานพลก็เอามือกันลูกชายให้ถอยห่างออกไปอีกพรานสอนไม่ตอบคำถามนั้นแต่กลับยิงคำถามออกไปว่า ว่ายังไงพรานพลพรานสอนเอ่ยชื่อตนในป่านั้นยิ่งทำให้พรานพลมั่นใจว่านั่นไม่ใช่พรานสอนตัวจริงอย่างแน่นอนพรานพลเล็งกระสุนไปทางร่างที่เห็นเป็นพรานสอนทันที อย่าอย่ายิงฉันยิงฉันทำไมล่ะพรานพล ทำไมอยากให้ข้ายิงเองก็ต้องถอยออกไปไกลๆพรานสอนรีบถอยออกไปทันทีแต่เหมือนพรานพลจะไม่พอใจ ถอยออกไปอีกไม่งั้นข้ายิงจริง พรานพลรีบพูดขึ้นมาเสียงเข้มและพรานสอนก็ถอยออกไปอีกพอประมาณถอยออกห่างไปมากแล้วพรานสอนก็วิ่งหายไปอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงคำรามดังลั่น ฮ่าเสือสมิงนี่มากลางวันแสกๆเลยนะพ่อเสือสมิงมันออกมาได้หรือ ผู้เป็นลูกชายตกใจมึนงงอยู่ไม่นานก็รีบถามออกไป คงเป็นเพราะแรงอาฆาตของมันมันออกมาตอนกลางวันได้แต่ฤทธิ์จะไม่เท่ากับตอนกลางคืนหรอกไม่อย่างนั้นกูไม่เพ่นหนีแบบนี้ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงรีบเดินออกมา รีบกลับกันเถอะระวังตัวหิวก็ทนเอาหน่อยผู้เป็นพ่อเอ่ยขณะที่รีบก้าวเท้านำหน้าเมื่อสองพรานพ่อลูกเดินออกมาได้ไกลพอสมควรแล้วตอนนั้นก็ประมาณบ่ายโมงน่าจะได้สองพ่อลูกเดินแบบไม่หยุดพักกันเลยท้องไส้เริ่มร้องโทกพรากพรานพลจึงบอกกับลูกชายว่าให้พักก่อนพวกเขานั่งพักใกล้กอไผ่ขนาดใหญ่พรานไพผู้เป็นลูกชายก่อกองไฟพรานพลผู้เป็นพ่อตัดลำไม้ไผ่มาได้หนึ่งลำใหญ่ก็ฟันเอาด้านนอกเขียวๆของลำไผ่ออกให้เหลือด้านในบางๆแต่ไม่บางมากนักลักษณะเหมือนผ่าข้าวหลามแต่นี่ผ่าไม้สดๆเพราะจะเอามาหุงข้าวได้สุกเร็วๆพรานพลจัดการเทข้าวสารลงไปในลำไผ่ที่ว่าแล้วจึงเทน้ำลงไปให้มากกว่าส่วนของข้าวเติมเกลือแล้วคอยจัดการย่างไฟคอยกลับลำไผ่ไปมาเหมือนกับเผาข้าวหลามเวลาผ่านไปสักสิบห้านาทีข้าวก็สุก อืมข้าวแทะนิดหน่อยรีบๆกินข้าวไผ่ประทังหิวไปก่อนเดี๋ยวจะมืดจะค่ำสักก่อนนะ และสองพรานพ่อลูกก็กินข้าวเปล่าที่ผสมเกลือกันจนอิ่มทั้งสองช่วยกระดับกองไฟแล้วรีบเดินทางต่อในทันทีสองพ่อลูกเดินมาถึงหมู่บ้านก็เกือบจะมืดแล้วพวกเขาทั้งสองหิวมากจึงเร่งฝีเท้าขึ้นอีกเมื่อถึงเขตหมู่บ้านกะว่าจะรีบเดินไปเพื่อกินข้าวฝีมือของเมียและแม่ของตนเมื่อทั้งสองเดินผ่านบ้านตาเสาตาเสาแกก็นั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านเมื่อเห็นสองพ่อลูกที่รีบเดินจำอ้าวและกำลังจะเดินผ่านหน้าบ้านของตนไปตาเสาจึงรีบเดินไปหาเพื่อแจ้งข่าว พรานพลพรานไพรเอ้ยพวกเอ็งไปยิงเสือสมิงมาใช่ไหม แต่ตาเสารู้ได้ยังไง พรานไพรเอ่ยอย่างตกใจ เอ็งสองคนทำใจให้ดีๆไว้ก่อนนะพรานพลพลังถอดสีหน้าทันทีที่ได้ยินตาเสาพูดแบบนั้นและพรานพลใจคอไม่ค่อยสู้ดีนักตั้งแต่เช้าก่อนออกเดินทางมาแล้วแต่ตาเสาก็รีบพูดขึ้นมาก่อนว่า นางพามันตายแล้วมันโดนเสือกัดตายเมื่อตอนเช้ามืดนี่เอง ทั้งสองได้ยินตาเสาพูดก็หน้าซีดปากคอสั่น เป็นไปได้ยังไงตาเสา เสียงพรานพลพูดออกมาอย่างตกอกตกใจ มันเป็นไปแล้วพวกเองทั้งสองรีบไปดูศพนางพามันเถอะชาวบ้านเขาช่วยกันเตรียมลงไว้เรียบร้อยแล้วเพราะแต่พวกเองทั้งสองมาถึงถึงจะไปวัดกัน พรานพลและพรานไพรเมื่อเดินมาถึงเหนื่อยๆแล้วต้องมาได้รับฟังข่าวร้ายอีกกำลังขาจึงไม่ค่อยมีแต่พวกเขาก็ต้องฝืนเดินต่อน้ำตาตกจนกระทั่งถึงบ้านเมื่อทั้งสองพรานเดินมาถึงบ้านแล้วก็เห็นชาวบ้านยืนน้ำตาคลอกวักมือเรียกทั้งสองให้เข้าไปคงไม่ต้องกวักมือเรียกแล้วแบบนี้ทั้งสองรีบโผล่เข้าไปดูคนที่ตนรักอย่างที่สุดทันทีเศร้าก็เศร้าแค้นก็แค้นนักพรานพลผู้เป็นพ่อพูดขึ้น ไพรเอ้ยอยู่เฝ้าศพแม่เองนะพรุ่งนี้พ่อจะพาชาวบ้านออกไปล่าเสือสมิงถ้าปล่อยไว้มันต้องตามมาฆ่าพ่อและลูกแน่รวมทั้งชาวบ้านทุกคนก็จะอยู่อย่างไม่ปลอดภัย ผู้เป็นลูกชายพยักหน้ารับทั้งน้ำตาพรานพลไม่ต้องเดินไปตามกลุ่มผู้ชายถึงบ้านเพราะผู้คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านต่างก็มารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของพรานพลเมื่อรวบรวมพรานในหมู่บ้านกันเป็นที่เรียบร้อยรวบรวมได้ทั้งหมดหกคนซึ่งรวมกับพรานพลแล้วเช้ามาพวกเขาทั้งหกก็รีบเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดจุดมุ่งหมายก็คือป่าโป่งบริเวณที่พรานพลเจอเสือสมิงสองผัวเมียนั่นพร้อมกับกระสุนอาคมที่เตรียมกันไว้เรียบร้อย มันคงแค้นที่ไปยิงเมียมันนั่นแหละพรานพลเสียงของพรานม้าเอ่ยขึ้นในขณะที่กำลังก้าวอาดอาดตามพรานพลไป มันทำอะไรข้ากับลูกไม่ได้มันก็เลยมาแก้แค้นกับนางผาไม่น่าเลยจริงๆเสียงพรานพลเอ่ยขึ้นอย่างเสียอกเสียใจถึงแม้จะเสียใจมากเพียงใดที่ต้องเห็นผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเกือบสามสิบปีต้องมาตายจากไปแต่ก็จำต้องก้าวเดินต่อไปนายพรานทั้งหกคนเดินกันมาไกลมากแล้วเพราะตอนนี้เข้ามาในเขตป่าลึกเพราะพวกเขาไม่พักเหนื่อยกันเลยเกือบบ่ายโมงก็พักกินข้าวเติมพลังกันพรานพลถึงจะกลืนข้าวไม่ลงแต่ก็ต้องฝืนกลืนเพราะต้องการเอาแรงไปสู้กับเสือในค่ำคืนนี้เมื่อถึงโป่งเป้าหมายแล้วทั้งหกคนก็แยกย้ายกันผูกห้างในบริเวณรอบๆโป่งจำนวนสามห้างปืนทุกกระบอกล้วนเป็นกระสุนอาคมพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าเสียงวิหกนกกาโผบินกลับเข้ารังยังมีเสียงนกร้องอยู่เป็นระยะในขณะที่พวกมันบินผ่านไปแล้วทุกคนก็รีบขึ้นห้างกันไปบรรยากาศป่ารอบพงไพรก็ยังคงเป็นปกติเสียงแมลงบางชนิดนั้นร้องระเบงเซ็งแซ่แสบแก้วหูเสียงหมูป่าเข้ามากัดกินดินโป่งตั้งแต่หัวค่ำดึกๆมาหน่อยก็มีเสียงเก้งกวางออกมากัดกินดินโป่งแต่ไม่ได้ยินเสียงของช้างหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีเสือสมิงในบริเวณนี้ช้างมันรู้ดีเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงบรรยากาศป่าเงียบลงอย่างผิดสังเกตสรรพสัตว์ทุกชนิดหยุดร้องและหยุดเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันไม่นานเสียงปืนจากทางห้างของพรานมดและพรานกบก็ดังขึ้นซึ่งพรานพลที่นั่งอยู่อีกห้างได้ยินก็อยากจะรีบลงจากห้างเพื่อไปยิงซ้ำเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเสียงปืนที่ดังขึ้นจะยิงสัตว์อื่นเป็นไปไม่ได้นอกจากเสือแต่ก็คิดได้พรานพลยืนขึ้นเล็งปืนไปทางเสียงนั้นทั้งๆที่อยู่ไกลจนมองไม่เห็นก็ตามเสียงเสือกำรามดังขึ้นมันยิ่งทำให้ทุกคนเริ่มมั่นใจว่าอีกห้างที่อยู่ไกลมีการยิงต่อสู้กับเสือเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงเสียงฝีเท้าของคนก็วิ่งเข้ามาทางห้างของพรานพลและพรานม้า พรานพลพรานม้าพวกฉันสองคนยิงเสือตายไปแล้วจ้ะไปดูศพเสือมันได้เลยเสียงพรานมดเอ่ยขึ้นอย่างตื่นเต้น เอาแล้วพวกเอ็งลงมาจากห้างได้ยังไงมันอันตรายนะเสียงพรานม้าว่า ก็ยิงเสือตายแล้วจะอันตรายอะไรอีกแล้วผู้ที่อยู่ข้างล่างเอ่ยขึ้น ถึงเสือตายแล้วก็ไม่ควรลงมาจากห้างจนกว่าจะสว่างเอ็งรีบกลับขึ้นห้างก่อนเร็ว แล้วก็พรานกบล่ะเสียงพรานพลพูดออกมาด้วยความเป็นห่วงแต่ก็มีสงสัยอยู่บ้าง พรานกบกำลังแล่หนังเสืออยู่รีบลงมาช่วยกันหน่อยจะได้เสร็จไวๆ ในใจของพรานพลและพรานม้ารู้สึกว่ามันทะแม่งแต่ด้วยความที่ได้ยินเสียงปืนและเสียงร้องของเสืออย่างเจ็บปวดจึงค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าเสือถูกยิงจากกระสุนอาคมและแล้วพรานม้ากำลังเตรียมจะก้าวลงจากห้างอย่างง่ายดาย จะไปไหนพรานม้าเสียงพรานพลเอ่ยทักเพราะคิดว่าพรานม้าประมาทไป ข้าเป็นห่วงพรานกบและพรานมดต้องลงจากห้างมาแล่หนังเสือข้าจะไปดูว่าพวกมันทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้าง หยุดก่อนเถอะเราลงไปตอนนี้ไม่ได้หรอกพรานม้าฉันไม่เคยเห็นพรานประมาทเท่านี้มาก่อนเลยเนาะปล่อยพรานมดมันกลับไปก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดู พรานพลพูดจบก็ตะโกนลงไปอีกว่า พรานมดกลับไปที่ห้างของเองกลับไปดูพรานกบก่อนแล้วก็รีบขึ้นห้างกันเช้ามาค่อยว่ากันรีบไปเร็วเข้าไม่มีพรานคนไหนก็ลงมาจากห้างก่อนเช้าหรอกกลับไปก่อนเร็ว โตพรานพลเสือก็ตายไปแล้วจะกลัวอะไรอีกไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรฉันไปเรียกอีกห้างมาช่วยก็ได้ พูดจบพรานมดก็เดินจากไปบรรยากาศป่าก็ยังคงเงียบกริบเช่นเดิมพรานพลกระซิบบอกพรานม้า ไม่น่าไว้ใจพรานม้าพยักหน้าตอบรับแล้วร่างของพรานมดก็เดินไปทางห้างของพรานเขียวและพรานอ่านที่อยู่อีกห้าง มันไปแล้วไอ้ที่เดินอยู่ข้างล่างนั่นถ้ามันไม่ใช่มดตัวจริงแล้วเสียงปืนที่ดังขึ้นพร้อมเสียงเสือข้าคิดว่าพรานมดมันอาจจะลงมาจากห้างแล้วก็โดนเสือมาเล่นงานแล้วพรานพลพูดในสิ่งที่สงสัย แต่ข้าไม่ได้คิดแบบนั้นพรานพลทันใดนั้นเสียงปืนจากห้างของพรานเขียวและพรานอ่านก็ดังขึ้น เฮ้ยนั่นไงที่เดินมามันไม่ใช่พรานมดตัวจริงและป่านนี้พวกมันจะเป็นยังไงกันบ้างเสียงพรานพลเอ่ยขึ้นอย่างตื่นตระหนกทั้งสองพรานได้แต่ภาวนาในใจขอให้สี่พรานนั้นรอดปลอดภัย ทั้งสองนั่งรอจนกระทั่งเช้าเมื่อแสงแดดส่องลงมาถึงพื้นพรานพลและพรานม้าจึงลงมาจากห้างและมุ่งหน้าเดินไปดูอีกสองห้างทันที ระวังหน่อยนะพรานม้าเมื่อวานเจอข้ากับลูกเดินกลับบ้านก็ยังเจอมันจำแลงเป็นพรานสอนอยู่เลยแต่ก็เอะใจก่อนนะมันร้ายกาจนัก พรานพลพูดจบก็ก้าวฉับฉับทั้งสองเดินมาเกือบจะถึงห้างพรานเขียวแต่แล้วก็ต้องเจอกับพรานเขียวที่เดินสวนทางมาพอดิบพอดีพรานเขียวก็ทักขึ้น เอาฉันว่าจะไปหาพอดีเลยแล้วพรานอ่านล่ะพรานม้าเอ่ยถามขึ้น กำลังถลกหนังเสือดูสิมาเกินยิงเสือตายไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นเสียงพรานเขียวบ้าพรานพลไม่ไว้ใจพรานเขียวประทับปืนขึ้นหันปากกระบอกปืนไปทางพรานเขียวเพราะพรานพลเริ่มสังหรณ์ใจว่าพรานเขียวอาจจะโดนเสือสมิงเล่นงานไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะเสียงปืนหนึ่งนัดที่ดังขึ้นพร้อมกับเสียงเสือคำรามเหมือนกับทางฝั่งของพรานมด อย่าเข้ามาใกล้ไม่งั้นฆ่าจริงๆพรานพลพูดพร้อมทั้งเล็งปืนเตรียมที่จะลั่นไกพรานเขียวรีบเดินถอยออกไปจนไปบังกับต้นมะค่าขนาดใหญ่ ระวังเตรียมปืนให้พร้อมนะพรานม้าพรานพลเหมือนนกรู้รีบตะโกนบอกทันใดนั้นเสือลายพาดกลอนขนาด เจ็ดถึงแปด ศอกก็พุ่งออกมาจากต้นมะค่าอย่างรวดเร็วกระสุนพุ่งออกไปก่อนที่เสือจะพุ่งถึงตัวพรานพลแต่ในขณะเดียวกันพรานพลก็ล้มลงก้นจำเบ้ากระสุนอาคมของพรานพลก็เจาะไปที่คอของเสืออย่างเหมาะเจาะเสือหยุดชะงักแต่เหมือนเตรียมจะพุ่งเข้าทำร้ายพรานพลอีกครั้งคราวนี้กระสุนอาคมจากพรานม้าก็ลั่นออกไปกระสุนอาคมของพรานม้านั้นเจาะไปที่หัวของเสือทันทีเสือร้ายล้มลงไม่เป็นท่าส่งเสียงแผ่วเบาไม่ขยับ เป็นยังไงบ้างพรานพลเสียงพรานม้าพูดพร้อมทั้งยื่นมือไปดึงมือของพรานพลให้ลุกขึ้นยืนทั้งสองพรานรีบบรรจุกระสุนเข้าไปในรังเพลิงอีกครั้งพรานพลเล็งปืนไปที่เสือและกำลังจะลั่นไกอีกครั้ง พอเถอะพรานพลมันตายแล้ว ทั้งสองพรานยืนดูซากของเสือสมิงอยู่นานจนพวกเขาแน่ใจแล้วว่ามันตายแล้วจึงรีบเดินก้าวขาจับจับไปดูที่ห้างของพรานเขียวและพรานอานสองพรานตาหลานพวกเขาก็ต้องเจอกับศพของพรานอานและพรานเขียวนอนตายในตำแหน่งไม่ห่างกันมากนักน้ำตาของลูกผู้ชายสองนายพรานก็หลั่งไหลออกมารีบก้าวขาฉับๆไปที่ห้างของพรานมดและพรานกบซึ่งพอจะเดาชะตากรรมของทั้งสองพรานได้เมื่อมาถึงห้างก็เจอกับศพของทั้งสองจริงๆนั่นคือศพของพรานมดและพรานกบพวกเขาทั้งสี่คงจะโดนเสือลวงล่อให้ลงมาจากห้างเหมือนที่พวกตนเจอเมื่อรู้ตัวแล้วว่าโดนเสือลงมาฆ่าจึงยิงปืนออกไปหนึ่งนัดแต่ยิงไม่โดนหรือไม่ก็ยิงไม่ทันเสียงปืนหนึ่งครั้งและเสียงโห่คำรามหมายถึงเสือได้ปลิดชีพสองพรานเรียบร้อยและห้างของพรานเขียวและพรานอ่านสองตาหลานก็คงเป็นไปในลักษณะเดียวกันถึงแม้ว่าพรานพลและพรานม้าจะสามารถปลิดชีพของเสือสมิงอีกตัวลงได้แต่ต้องแลกมากับอีกสี่ชีวิตทั้งสองพรานรีบเดินทางกลับเข้าสู่หมู่บ้านโดยไม่แวะพักกินข้าวกันเลยเวลาบ่ายแก่ๆของวันนั้นทั้งสองพรานก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านรีบแจ้งข่าวร้ายกับครอบครัวของทั้งสี่พรานและบอกกับชาวบ้านทุกคนพวกชาวบ้านรีบมุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อมาช่วยกันแบกศพของสี่พรานและหนึ่งซากของเสือทันทีในเย็นวันนั้นชาวบ้านแบกสี่ศพและหนึ่งซากออกมาก็เป็นเวลาสายของอีกวันแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาพรานพลและพรานไพรก็ไม่เข้าป่าล่าสัตว์อีกเลย